สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอัปเดตเส้นทางไปงานขับรถข้ามปีกันนะครับผม ก็อันดับแรกก่อนอื่นพอเราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับก็ให้คลิกไปที่ออนไลน์นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือนี้นะครับ แล้วตัวเกมมันก็จะมาหน้านี้นะครับผมก็ให้เราเลื่อนลงไปนะครับแล้วก็เลือกที่เซิร์ฟสี่นะครับ พอมาหน้านี้ก็ให้มองไปที่ด้านซ้ายมือตรงกลางจอนะครับมันจะเป็นเหมือนรูปโลกอยู่นะครับ เมื่อเราเจอแล้วก็ให้คลิกไปที่รูปโลกนะครับผม เสร็จแล้วก็คลิกไปที่จอยนะครับที่สีเขียวนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ขับเข้าเมืองนะครับแล้วก็ไปตั้งต้นที่ปั๊มน้ำมันนะครับขับหาปั๊มน้ำมันให้เจอนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่เคยมานี่ก็ ขับวนหานะครับแล้วมันจะมีไอคอนปั๊มน้ำมันขึ้นนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ขับเข้ามาที่ปั๊มนะครับ ใครจะเติมน้ำมันจะล้างรถก็ทำให้เรียบร้อยที่ปั๊มนี้นะครับผม เมื่อเราล้างรถเราเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ขับออกจากปั๊มนะครับก็เลี้ยวขวานะครับ พอออกจากปั๊มก็เลี้ยวขวาครับขับตรงมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอวงเวียนนะครับ เมื่อเจอวงเวียนนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าไปในซอยนั้นนะครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายแล้วล่ะครับก็ขับตรงตามถนนไปเรื่อยๆนะครับพยายามชิดเลนซ้ายไว้นะครับ เพราะว่าข้างหน้ามันจะเป็นทางแยกนะครับเราไม่ต้องเลี้ยวขวานะครับให้เราชิดซ้ายไปนะครับ เมื่อเราชิดซ้ายไปแล้วเดี๋ยวถนนมันจะบังคับให้เราไปเข้าทางหลักเองนะครับเราก็ขับตามเลนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเข้าสู่ถนนหลักแล้วก็ขับตรงตามถนนอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเลี้ยวไปไหนนะครับเดี๋ยวมันจะพาเราไปที่ท่าเรือนะครับ เมื่อมาถึงท่าเรือแล้วก็ให้ขึ้นเรือข้ามฟากนะครับ เพื่อข้ามไปยังสถานที่จัดงานนะครับ แทนแทนแทนและแล้วเราก็มาถึงนะครับ สถานที่จัดงานนะครับเนี่ยนะครับ เราจะใช้บริเวณนี้นะครับ เป็นที่จัดงานนะครับ ขับรถข้ามปีไปด้วยกันนะครับ ก็ถือโอกาสเชิญชวนนะครับสำหรับท่านไหนที่ว่างเว้นจากภารกิจหรือว่าไม่มีธุระไปเมาที่ไหนนี่ก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม สำหรับใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมนี่ก็แอดเฟซมาได้นะครับผมชื่อมิกกี้มิกกี้นะครับ หรือว่าท่านไหนอยากจะเข้ากลุ่ม Facebook มาร่วมพูดคุยมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ชื่อกลุ่มชื่อว่า Trucker of Europe สาม Thailand นะครับผมสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ก็เป็นอันว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันวันงานนะครับ สวัสดีครับทุกคน อ่ะลืมไปนะครับผมวันงานนี่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ งานก็จะเริ่มตั้งแต่ ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ
I'm feeling lonely. Oh, I wish I found a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so skeptical of love. I wanted more, more, more.